สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ไก่จะพามาเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวเปิดใหม่อีกหนึ่งที่นะคะ ที่ทุกคนกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ คือรถไฟจิ๋วนี่นะคะ
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะคะ เป็นไงมั่งคะ เหนื่อย
มาเดินสกายวอล์กนะคะ เสียวมากเลยค่ะ ค่ะวันนี้เราก็อยู่กันที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวเปิดใหม่ก็คือสกายวอล์คภูเลิศนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นสกายวอล์กกันค่ะ พี่ไก่เป็นคนกลัวความสูงนะคะ แต่วันนี้จะลองขึ้นสกายวอล์กดูค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะอยู่ตรงข้าม ร้านอาหารผาแก้วนะคะ อยู่ตรงข้ามกับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะคะ ถ้าใครที่เคยมาวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ ก็ น่าจะมาถูกนะคะ เพราะว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกันค่ะ วันนี้พี่ไก่จะพาชมนะคะว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะก็เป็นทางเข้านะคะ เสียค่าเข้าคนละ 80 บาทนะคะ และได้ส่วนลดหางบัตรได้ส่วนลดนะคะ กับร้าน กาแฟคอฟฟี่ข้างในนะคะ รถไฟจิ๋วเราต้องเสีย ซื้อบัตรอีกราคาหนึ่งนะคะ 50 บาทต่อท่านค่ะ ตอนนี้เราก็มาขึ้นสกายวอล์กก่อนนะคะ เด็กๆก็ขึ้นได้นะคะ นี่ก็คือวิวฝั่งตรงข้ามเรามองไปก็จะเห็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ ก็ยังมีหมอกลงนะคะ สวยงาม วิวจากไกลๆนะคะ สวยงามมาก เราก็เดินชมบริเวณสกายวอล์กนะคะ ด้านล่างนะคะ เราก็ กำลังหาทางขึ้นอยู่นะคะ เราเดินหลงนิดหน่อยค่ะ หลงมาตรงนี้ แต่ว่าพอมาแล้วไม่มีทางขึ้นนะคะ เราต้องเดิน กลับไปอีกทางหนึ่งนะคะ กลับไปทางเดิมย้อนกลับไปนะคะ เดินเลย ดอกไม้สีนี้ไปนะคะ ต้นหญ้าย้อมสีนะคะ เราก็มาเจอทางขึ้นแล้วค่ะ เดินขึ้นไปก็ชันนิดหน่อยนะคะ ก็ได้เหงื่อแหละค่ะ ได้หอบเลย ถ้าเหนื่อยต้องหยุดพักสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยเดินต่อนะคะ อย่าเร่งรีบนะคะ เดินช้าๆ เพราะว่าอากาศบนเขาออกซิเจนอาจจะเบาบาง ก็ทำให้เราเหนื่อยง่ายนะคะ เราก็เดินไปหยุดไปนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ชันพอสมควรค่ะ
นี่รองเท้า
พอเรามาถึงเขาก็จะให้เราใส่รองเท้านี้นะคะ
ต้องใส่รองเท้าก่อน
เป็นรองเท้านุ่มๆ เพื่อไม่ให้กระจกข้างบนลายนะคะ เราก็ใส่รองเท้านี้เดินขึ้นไปข้างบนค่ะ
ใส่รองเท้าก่อนขึ้นสกายวอล์ก
ก็ใส่มือนึงแล้วก็อีกมือนึงถือกล้องนะคะ ก็เลยใส่ยากนิดนึง เราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นเลยค่ะ
ไปลุย
เราขึ้นมาแล้วแต่อีกคนนึงยังทำเป็นแกล้งใส่รองเท้าช้าๆนะคะ
คนนั้นยังไม่เสร็จ นานๆ
กลัวความสูงค่ะ
เดินขึ้นสกายวอล์ก โอ้ย สูงจัง เอาปิดก่อนนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะคะ เป็นไงมั่งคะ
เหนื่อย
โอ้ยเหนื่อย <laughs> เหนื่อยจริง
เหนื่อยจริง
แม่ก็เหนื่อย
ไปลงทางเดียว
อยู่บนสกายวอล์กนะคะ
บอกเลยค่ะว่าตื่นเต้นมาก พี่ไก่กลัวความสูงด้วย ขาเริ่ม สั่นแล้วค่ะ บางคนเขาก็เป็นเหมือนกันนะคะ เขาก็บอกว่าเขาขาสั่นเหมือนกัน ตอนนี้ก็เป็นข้างบนนี้เขาจะวางปูหญ้าเขียวๆไว้นะคะ ไม่น่ากลัว แต่ตรงที่เป็นกระจกนะคะ ขาสั่นเลย พี่ไก่ก็เริ่มกลัวแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเวลาพี่ไก่เดินตรงที่เป็นกระจกเนี้ยพี่ไก่จะเป็นยังไง แค่ก้าวขาออกไปก้าวแรกก็ใจหายแล้ว ก็พยายาม แหงนหน้าขึ้นฟ้านะคะ ไม่มองลงข้างล่างนะคะ คือย่องเลยเกาะ ราวให้แน่น ไม่กล้ามองลงข้างล่างเลยค่ะ มองท้องฟ้าเข้าไว้ กั้นใจเดินไปค่ะ
โอ้จะถึงแล้ว
เอออันนี้สวย
จะถึงแล้วนะคะจะถึงแล้ว
อุ้ยกางเกงเปียก
อีกนิดเดียว
แล้วตรงนี้สวย
เราก็ถ่ายรูปเซลฟี่ไว้นิดนึงค่ะ กดเรียบร้อย ลงแล้วนะคะ เราลงมาแล้วขาก็ยังสั่นอยู่ขอพักขาหน่อยนะคะ นั่งชิงช้าก่อน คลายเครียดค่ะ วิวข้างหลังคืองามมากสวยมาก อากาศดี เราก็ นั่งแกว่งชิงช้าค่ะ ใครที่ต้องการมาเที่ยวนะคะ มาเช้าๆนะคะ ตอน สายๆนี่แดดร้อนค่ะ นี่เราก็ถ่ายรูปไว้นี่นะคะ วิว คือสวยมากค่ะ เหมือนต่างประเทศเลยนะ สดชื่นนะคะ เห็นสีเขียวๆ เราก็เดินลงมาหาเครื่องดื่มดื่มนะคะ เพราะว่าอากาศร้อน เสียงรถไฟจิ๋วมาแล้วนะคะ ก็มี อันนี้คือรถไฟจิ๋ว ที่ใครๆก็อยากมานั่งนะคะ ค่า บัตรค่านั่งก็คนละ50 บาทนะคะ สนุกไหมคะทุกคน สุดท้ายนี้พี่ไก่ต้องจากไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าทุกคนคงจะสนุกนะคะ บ๊ายบาย